นี่ค่ะ มาแทนคุณพอค่ะ ก็ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดา พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ ขอได้โปรดสถิตอยู่กับการแบ่งปันในวันนี้ พระองค์เจ้าข้าให้คำแบ่งปันที่เตรียมมานี้ได้เป็นประโยชน์กับพี่น้อง ได้เป็นประโยชน์กับในอนาคตของพี่น้อง หรือว่ากับเหตุการณ์ที่พี่น้องอาจจะกำลังประสบอยู่ ขอได้โปรดสถิตอยู่กับการแบ่งปันในวันนี้ ขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องอาจจะเคยได้ยินนะคะ หรือว่าได้เห็น หรือว่าเจอเหตุการณ์เหล่านี้มาบ้าง โอ๊ย เบื่อจังเลย เอกสารที่วางอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้หายไปไหน งานหางานทำยากจริง สอบสัมภาษณ์ทีไรก็ไม่ผ่านสักที ทำยังไงดี สลิปบัตรเครดิต ส่งมาแล้วแต่ว่าไม่มีเงินชำระ แข่งบาสแพ้อีกแล้ว โดนโค้ชเทศเป็นชั่วโมงเลย หาเบอร์โทรศัพท์ไม่เจอ ทำไงต้องรีบติดต่อเสียด้วย งานท่วมหัวไม่รู้จะทำงานไหนดี อ้วนอ้วนอ้วนอยากลดน้ำหนักแต่ลดไม่ได้สักที เหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ ล้วนเกี่ยวข้องกับคำว่าระเบียบวินัย ระเบียบวินัยมีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าบังคับตนนะคะ และส่วนคำที่ตรงข้ามก็คือข้ออ้าง ข้อแก้ตัว เหตุการณ์ข้างต้นทั้งหมดที่ที่กล่าวมาก็คือจะเกิดขึ้นเนื่องจากความไม่สม่ำเสมอ ไม่วางแผน ไม่อดทน ผลัดวันประกันพรุ่ง การนัดกับคนอื่น พี่น้องทราบหรือไม่ว่าเป็นการการนัดเป็นการที่ถ้าเราไปตรงเวลานัดจะเป็นการที่แสดงว่าเราให้เกียรติผู้ที่เรานัด เราเห็นว่าเขาเป็นบุคคลที่สำคัญ ลองนึกภาพตามนะคะ นางสาวเลดมีนัดสัมภาษณ์สมัครงานที่บริษัทออนไทม์ตอนเวลา เก้าโมง แต่น้องเลดตื่นสาย พอตื่นสายเพราะว่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เขาก็รีบอาบน้ำแต่งตัว ไม่มีเวลาแต่งหน้าวิ่งออกจากบ้าน โดยลืมหยิบเอกสารสมัครงานไป พอวิ่งออกไปถึงหน้าปากซอย โอ้โห รถติดยาวเหยียดเลย ต้องจ้างวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปส่งเพื่อที่จะให้ไปทันสัมภาษณ์งาน นั่งมอเตอร์ไซค์ไปหัวก็ฟู ผมก็ยุ่ง หน้าก็ซีดมันเยิ้ม ไปถึงบริษัทสาย เอกสารที่จะสมัครงานก็ไม่ได้หยิบมา หน้าตาก็ดูไม่มีสง่าราศี เวลาสอบสัมภาษณ์ก็จะตื่นเต้นมาก เพราะว่าไปถึงก็สายแล้วไม่มีเวลาเตรียมตัว ไม่มีเวลาทำอะไรเลย พอเขาถามอะไรก็ตอบถูกบ้างผิดบ้าง เมื่อเป็นแบบนี้น้องเลดก็ไม่ได้งานทำนะคะ จากเหตุการณ์นี้น้องเลดเสียอะไรไปบ้าง เขาเสียค่าเงินค่าเดินทางเพิ่มขึ้น เสียเวลา เสียโอกาสที่จะได้งานทำ แล้วก็เสียความมั่นใจ และที่เสียอีกอันก็คือเสียใจนะคะที่ไม่ได้งาน สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาเพราะว่าน้องเลดเขาขาดความรับผิดชอบเรื่องเวลา ขาดการวางแผน ขาดการเตรียมตัว การเตรียมตัวนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะไปคุย ผู้นัดจะทราบทันทีว่าเราเตรียมตัวมาหรือเปล่า ทำการบ้านมาไหม สิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าเรามีระเบียบวินัยและมีความรับผิดชอบ ทำมีความน่าเชื่อถือ สามารถสร้างความประทับใจและส่งผลให้การเจรจาหวังผลได้มากกว่าครึ่ง นั่นก็หมายถึงว่าเราประสบความสำเร็จไปละครึ่งหนึ่ง ครั้งหนึ่งพี่พอมีนัดกับบริษัทการเงินแห่งหนึ่ง ผู้แทนที่มาสมมุติว่าชื่อคุณทีแล้วกันนะคะ ทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย ผู้ที่คุณทีเนี่ยก็มาก่อนเวลานัดสักประมาณ สิบห้า นาที ใส่สูทผูกไทมา แต่งกายเนียบ เวลาเขาเดินเข้าห้องประชุมมา กลิ่นน้ำหอมก็ลอยตามจางๆเข้ามาด้วย ในมือก็มีเอกสารสัญญา มีแฟ้มใส่แฟ้มทุกอย่างใส่มาเรียบร้อย พอทักทายกันก็ โอ้ สวัสดีครับคุณพอ วันนี้ได้พบกันสักทีนะครับ คุณพอสบายดีนะ ในบทสนทนาก็จะคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะถามในในคำถามส่วนตัวที่ทำให้เราทราบว่า เอ๊ะ เขาสืบข้อมูลมา เขาถามว่า ผมทราบว่าคุณพอชอบถ่ายรูป ตอนนี้ใช้กล้องตัวไหนอยู่เหรอครับ อ๋อ ผมก็ชอบถ่ายรูปเหมือนกัน แล้วก็การสนทนาก็ดำเนินไป สักระยะหนึ่งก็เริ่มประชุม คุณทีสามารถตอบคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แสดงให้เห็นว่าถ้าคุณตกลงใจทำสัญญากับเขานะ คุณจะได้อะไรบ้าง เอกสารที่เตรียมมาครบถ้วน และพร้อมที่จะเซ็นสัญญาเลย การเซ็นสัญญาครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย จากสถานการณ์นี้คุณทีได้อะไร คุณทีได้ผลประโยชน์ในการทำธุรกิจ ได้มิตรภาพ ได้ความน่าเชื่อถือไว้วางใจ และที่สำคัญได้สร้างสัมพันธ์ที่ดีในการที่จะต่อยอดสำหรับโครงการต่อๆไป คุณทีประสบความสำเร็จเพราะ คุณทีมีครบทั้งเรื่องวินัยเรื่องเวลา การเตรียมตัว สืบความเป็นมาความชอบความไม่ชอบส่วนตัวมา ทำการบ้าน เตรียมงานมาอย่างดี มีความละเอียด รอบคอบ วางแผนในการเจรจามาอย่างดี จึงทำให้คุณทีประสบความสำเร็จ จุ๋มมีเคล็ดลับที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องงาน เบอร์ แล้วก็จัดการเบอร์โทรศัพท์กับอีเมลมาฝาก เราจะจัดการงานที่ล้นโต๊ะงานที่ยากจะจัดการอย่างไรดี เราสามารถแบ่งแยกงานออกเป็นส่วนๆ ในส่วนที่ด่วนมากใช้เวลาน้อยให้ทำก่อน เช่น นัดหมายต่างๆ งานเกี่ยวกับโทรศัพท์ติดต่อ พวกนี้ให้เริ่มทำก่อน เพราะว่าจะทำให้เรามีเวลาติดต่อกลับ อีกทีเผื่อเราโทรไปไม่เจอเขา หรือว่านัดไม่ได้ หรือว่าเขายังไม่ว่าง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นงานที่ใช้เวลาน้อยในการจัดการ และลำดับต่อไปถึงจะเป็นงานงานที่ค่อนข้างใช้เวลา ถ้าถ้าเรียงลำดับตามนี้งานที่กองอยู่บนโต๊ะก็จะบางลงไป เราก็จะรู้สึกว่ากังวลน้อยลง มีกำลังใจที่อยากจะทำงานที่เหลือเพิ่มมากขึ้น ส่วนงานที่จัดการยากก็ให้แบ่งงานงานที่ยากนะคะ ให้แบ่งออกเป็นส่วนๆ ให้มันย่อยลงย่อยลง แล้วก็ให้หยิบมาทำทีละส่วน งานเก่างานค้างให้แบ่งเวลาทำ กำหนดช่วง เวลาทำเฉลี่ยทุกๆวัน ถ้าทำอย่างนี้ค่ะ งานกองโตงานค้างงานเก่างานยากก็จะเสร็จเรียบร้อย ก็ทำให้เราสบายใจ อยากโทรหาแต่ว่าจำจำไม่ได้ว่าเอ๊ะเซฟเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ที่ไหนนะ การจัดเก็บเบอร์โทรศัพท์พี่น้องถ้าเคยมีปัญหานะคะ ลองลองเปลี่ยนจัดการจัดเป็นกลุ่มดู การจัดเป็นกลุ่มเนี่ยจะทำให้ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์พี่น้องไม่กระจัดกระจาย ปกติถ้าเราเซฟชื่อเบอร์เบอร์โทรศัพท์ในมือถือเนี่ยเราก็จะเซฟว่า คุณ A นามสกุล B คุณ C นามสกุล B เวลาหาเนี่ยเราต้องนึกให้ได้ว่าเขาชื่ออะไร แต่ถ้าคุณจัดเป็นกลุ่มอะค่ะ ก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่น พี่น้องรู้จักคนในโบสถ์ Immanuel พี่น้องจะเซฟเป็น ชื่อเป็นกลุ่มนะคะ เช่น Immanuel แล้วก็นามสกุลให้พี่น้อง save เป็นชื่อแทน ก็คือเป็นนามสกุลจะเป็นอาจารย์บี ชื่อ Immanuel นามสกุลจะเป็นพี่น้อง ชื่อ Immanuel นามสกุลจะเป็นพี่ต้อย แบบนี้พอพี่น้องเรียกหาพี่น้องนึก อยากอยากโทรหาคนเนี้ย พี่น้องนึกกลุ่ม พอพี่น้องเลือกคำว่ากลุ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นรายชื่อมาให้ทั้งหมดเลย ในกลุ่มนี้ก็จะทำให้สามารถหาเบอร์โทรศัพท์ง่ายขึ้น ส่วนอีเมลก็เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ทุกท่านก็ใช้อีเมลกันค่อนข้างมากนะคะ อีเมลก็คือเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ ก็จะมีวิธีจัดการเช่นกันค่ะ ก็คือตอนพี่น้องรับมา อันนี้อาจจะตัวเล็กหน่อยนะคะ คือรับอีเมลเข้ามาใน inbox ปกติพอใน inbox เนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมายมากเลย ทำให้เราเราไม่รู้ว่าเอ๊ะงานไหนเนี่ยที่เราต้องแบ่งที่เราต้องทำบางทีเราเรายังไม่ว่างที่จะจัดการมัน เราก็สามารถลงไปกดบวกข้างล่างในในช่องอีเมลของเรานะคะ เพื่อที่เราจะเพิ่มลิ้นชักในการจัดเก็บเอกสารของเรา โดยเราจะสามารถดึงจาก inbox อะค่ะเข้ามาเก็บในช่องเอกสารที่เราจะใช้ อย่างอย่างที่ทำนี่ก็จะเป็นอย่างเช่น จะจับจะตั้งลิ้นชักใหม่นะคะ เป็นคำว่าที่จะต้องทำวันนี้ก็คือ today งานอะไรที่จะทำวันนี้ค่ะ ก็จะลากจาก inbox เข้าไปไว้ใน today แล้วก็งานอะไรที่จะต้องเก็บอย่างเช่น เอกสารสัญญาอะไรพวกนี้ที่ต้องต้องเก็บถ้าเราได้มาเป็นอีเมล เราก็จะลากมันไว้ในช่องสัญญา แล้วก็บางอันที่เป็นเอกสารที่เราอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องหามันแน่ๆ แล้วมันก็สำคัญยังไม่สามารถลบทิ้ง เราก็สามารถตั้งห้องมันไว้ แล้วก็เอาเอาเอามันไปเก็บในลิ้นชักนั้น พอเวลาเราจะหาอีเมล เราก็แค่ไปหาว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เรื่องเกี่ยวกับสัญญา แล้วก็เข้าไปดูที่ห้องที่มันเป็นสัญญา ทั้งหมดที่เราเก็บไว้ในห้องเนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลย แล้วก็เราเรายังสามารถแยกย่อยออกไปได้อีกว่าเป็นสัญญาเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ก็จะสามารถเก็บย่อยได้ด้วยนะคะ ยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นายเปเป็นพนักงานบริษัท มีเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เขาจึงไปสมัครบัตรเครดิต บัตรเครดิตเนี่ยมีข้อดีมากจริงค่ะ แต่มีข้อเสียมากร้ายแรงที่มองไม่เห็นเช่นกัน เมื่อได้มาเขานายเปเนี่ยได้มาก็ใช้จ่ายดูหนังซื้อของซื้อมือถือใหม่ผ่อนเครื่องเสียงเมื่อสลิปบัตรเครดิตมา มีเงินเดือนไม่พอจ่ายกับที่ใช้ไปเขาก็ใช้วิธีชำระขั้นต่ำตามที่บัตรเครดิตกำหนด แล้วก็ยังคงใช้จ่ายต่อไปอย่างยังไม่ทันคิดอะไรเขาก็ใช้ไปเรื่อยๆเมื่อสลิปบัตรมาอีกคราวนี้เขาใช้วิธีสมัครบัตรเครดิตอีกธนาคารหนึ่งเพิ่มเพื่อที่จะเอาบัตรเครดิตใหม่มากดเงินแล้วก็ไปชำระหนี้บัตรเครดิตเลย แล้วก็ เขาแก้แก้ไขโดยวิธีสมัครบัตรเครดิตใหม่ไปเรื่อยๆจำนวนเงินที่เป็นหนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน สุดท้ายเขาไม่มีเงินชำระหนี้ ต้องหนีต้องลาออกจากบริษัทเปลี่ยนมือถือย้ายที่พัก ติดแบล็คลิสต์ ไม่สามารถกู้ยืมเงินที่ไหนได้อีกเลย นายเปเสียอนาคตในการทำงาน เสียโอกาสในการซื้อบ้านซื้อรถเพราะเขาไม่สามารถไปกู้ยืมที่ไหนได้อีกละ เป็นหนี้สินต้องหนีหัวซุกหัวซุน ใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงหางานทำยากขึ้นความเป็นอยู่อัตคัดและถูกฟ้องล้มละลาย เพราะนายเปขาดระเบียบวินัยเรื่องการใช้จ่ายไม่วางแผนการใช้จ่ายใช้จ่ายเกินความต้องการแก้ไขปัญหาโดยเพิ่มปัญหาสุดท้ายหนีปัญหา ถ้าเราเป็นนายเปเราทำยังไงดี ก่อนที่จะเกิดปัญหาเมื่อเราได้บัตรเครดิตมาเราใช้บัตรเครดิตให้เราแยกเงินสดไว้ ให้ถือว่าเราใช้เงินสดส่วนนี้ไปแล้วนะ เราจะได้ไม่ใช้เงินเกินจากนี้อีก แล้วก็เราก็พยายามที่จะควบคุมไม่จ่ายเกินจากเงินเดือนที่เรามี และที่เป็นหนี้จะแก้ยังไงดี ที่ ที่เป็นหนี้เนี่ย เราเป็นหนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาทางติดต่อขอเจรจากับทางทางธนาคารเจ้าของบัตรเครดิต บอกว่าเรายินดีจะจ่ายนะขอผ่อนชำระเป็นเดือนเดือน แล้วก็ขอต่อรองเขาว่า เนี่ยเราจะจ่ายทั้งหมดนี่แหละแต่ขอคุณหยุดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ย ให้ให้กับเรา พวกนี้ค่ะเราสามารถตกลงต่อรองกับเขาได้ถ้าถ้าเราทำจริงเนี่ยเขาจะลดดอกเบี้ยให้เหมือนกัน ตอนนี้ในบ้านของพี่น้องอ่ะน่าจะมีของที่เลิกใช้แล้วซื้อมาแพงเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ทำให้บ้านแคบ ไม่มีที่เก็บ ของที่เก็บวันหนึ่งก็ต้องเสียก็ต้องทิ้งอยู่ดี เรามีวิธีจัดการค่ะ โดยนำของชิ้นนั้นนะคะ มาทำความสะอาด ให้มันดูดี แล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปในเว็บไซต์ ส่งรูปเข้าไปในเว็บไซต์ มันจะมีเว็บไซต์เดี๋ยวนี้ค่ะ จะมีเยอะแยะเลย แต่เว็บไซต์ที่นิยมนิยมก็จะเป็นพวก ไทย second hand ดอท คอม พันทิป ดอท คอม นี้จะยกตัวอย่างเป็น ไทย Second Hand นะคะ การเข้าก็คือสามารถพิมพ์ ดับเบิลยู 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 แล้วก็ ไทย second hand ดอท คอม พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย ทางมุม มุมขวาค่ะ มันจะมีคำว่าลงประกาศฟรี เราก็เข้าไปคลิกตรงลงประกาศฟรี ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่าให้เราเลือกหมวดหมู่ว่าเรา เราจะขาย เราจะซื้ออะไรนะคะ ใน ในกรณีนี้คือในเว็บไซต์เนี่ยเราซื้อได้ด้วยขายได้ด้วย ก็คือของที่เราอยากได้เราอาจจะไปดูของ second hand แทน ซึ่งมันจะถูกกว่ากันครึ่ง ครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว พอเราเข้าไปดูปุ๊บค่ะ เราก็เลือกสิ่งของที่เราจะขายอะค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปตามช่องที่เขามี มันจะมีว่าเราจะขายเท่าไหร่ รายละเอียดสินค้าที่เราจะขายเป็นยังไง มันจะมีช่องให้เราใส่รูป พวกนี้ค่ะ จะทำให้ของที่เรามีอยู่เนี่ย เราก็จะทำจัดการเนี่ย โดยการผ่านการขายใส่เบอร์โทรศัพท์ไป มันจะมีวิธีทางเว็บไซต์ค่ะ เขาจะอธิบายไว้ค่อนข้างดี แล้วก็เวลาถ้าพี่น้องมีของมากมายเลยที่จะขายหลายๆชิ้นนะคะ ก็จะแนะนำให้สมัครสมาชิก การสมัครสมาชิกก็คือการ การที่เราบอกว่าเราเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไร แล้วก็มีการยืน ยืนยันตัวตนของเราเกี่ยวกับ กับทางเว็บไซต์นะคะ ให้เขาทราบว่าเราเป็นคนจริงๆนะ ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพ ไม่ได้มาหลอกขายนะ การ การที่เราเป็นสมาชิกและยืนยันตัวตนเนี่ย พอผู้ที่เขาเข้ามาดูข้อมูลของเราสนใจสินค้าที่เราอยากขายเนี่ย เขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นว่า เออ เขาไม่ได้หลอกนะ บางคนเนี่ยยังโอนเงินมาให้ก่อนด้วยซ้ำ แล้วให้เราส่งของตามไปทีหลัง เพียงเท่านี้ค่ะ ของเกินในบ้านก็จะเปลี่ยนเป็นเงิน บ้านก็จะไม่รกน่าอยู่ขึ้น ส่วน ส่วนตัวของจุ๋มเองนะคะ จุ๋มก็ลงโฆษณาพวกเนี้ย ราคาของที่ต่ำสุดก็คือพวกหนังสือ หนังสืออ่านเล่นอะ เล่มหนึ่งประมาณร้อย ร้อยกว่าบาท หนังสือชุดหนังสือนิยายที่เราอ่านแล้วหลายๆครั้งแล้ว เราไม่ เราไม่คิดจะอ่านแล้วเนี่ย เก็บไว้มันรก เราก็เอาไปขายซะ ถ่ายรูปลงแล้วเราก็ขาย การขายได้หรือไม่ได้อะค่ะ ขึ้นอยู่กับราคาที่เราตั้ง ส่วนใหญ่ถ้าขายของมือสองอย่างเงี้ย เราตั้งราคาสักประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าครึ่งได้นิดหน่อยจะทำให้มันขายได้เร็วขึ้น ส่วนของที่ราคาสูงๆก็มีนะ มีรถยนต์จุ๋มก็เคยลง ร้านอาหารก็เคยลง ก็คือพวกนี้ก็ประสบความสำเร็จพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็บางทีของที่หายาก ของที่เป็นที่ต้องการของตลาด เราสามารถขายได้มากกว่าราคาซื้อซะอีก ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเขาต้องการสินค้าชิ้นนี้มากแค่ไหน แล้วก็วิธีลงโฆษณาของเรา วิธีลงรูปดึงดูดใจแค่ไหน ราคาวิธีการต่อรอง เขาโทรมาต่อรองเรา เราคิดยังไง ส่งให้ฟรีไหม อะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือรูปถ่ายที่เอาไปลงอะ มีความสำคัญทีเดียวในการที่จะทำให้เราขายได้หรือขายไม่ได้ ตอนนี้ก็มาถึงสรุปแล้วนะคะ การมีระเบียบวินัยก็คือการบังคับตน คิดและวางแผน บุคคลที่มีระเบียบวินัยจะไม่วุ่นวาย ไม่สับสน ระเบียบวินัยก็คือ self control ซึ่งอยู่ในผลของพระวิญญาณเก้าชนิด Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness and self control นะคะ เพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงควบคุม และพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข ขอสันติสุขของพระองค์ครอบครองใจพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดี
ว่า